สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอนุวัติศูนย์หนึ่ง Channel นะคะ วันนี้นะคะ ก็คุณแม่ราตรีนะคะ มากราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตนะคะ ตอนนี้ก็ได้มาถึงแล้วนะคะจ้าทางนี้ค่ะ เลาะมาทางนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่
เข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ของหนูเอาไปเก็บเลย
อ๋อ อันนี้ของหนู
ใส่ได้หรือไม่ได้นะ
เป็นกระสอบเลย
เซนตาคลอสได้เป็นกระสอบเลย
โอ้
นี่จ้า
ได้อะไรเนาะอยากเห็นจังเลย
ไหว
เอามาโชว์หน่อยปุ๊
ไม่ได้ จะกลับแล้วนะไหว้ปู่แล้วก็จะกลับ
อันนี้ไปเอามาก่อนเลย
ไปเอาอะไร
เห็ดเพาะ
อ๋อเห็ดเพาะ
อันนี้อันนี้ของลุงพลนะ อันนี้ของ
เดี๋ยวเขาเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ
อันนี้มีน้อย เปิดประตูให้หน่อยจ้า
แม่มีน้อยมารับเหรอ
เดี๋ยวก็มานี่แหละ
เห็นเดินเดินอันนี้อยู่
ครับด้วย
นะคะ เอฟ ซี ก็ มากราบไหว้องค์ปู่นะคะ
โอ้เก่งจัง
เออเห็นใช่ไหม
เห็นปู่สาธุเลยโอ้เก่งมาก
เปิดรถให้หน่อย
ดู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 สาธุอีกทำไมน้องน่ารักจังเลยอ่ะ น้องเคยเห็นหรือเปล่าครับ ไม่เคยเห็นเลยเหรอที่ว่าไปดูในคลิปมาอะไรมาที่ว่าไปดูช่องยูทูบมาไหนสาธุลูกสวัสดีค่ะโอ้เก่งจังเลยทำไมน่ารักอ่ะ ขวบยังคะ ขวบสามเดือนน่ารักมากโอ้สวยไหมลูกสวย
เลี้ยงหมาก่อนหมาไม่ได้กินข้าวอะไรวะ
สาธุโอ้เก่งมากเลย สาธุมองเห็นสาธุ
อะไรนะ
เลี้ยงหมาก่อนไม่ได้ดูหมาหลายวันแล้ว
เดี๋ยวดู ธูป ตามสบายนะคะ มีธูปนะคะ พี่นิตยาก็มีของฝากนะคะ ให้คุณแม่ราตรีนะคะ
ถ้าแม่ไม่เอาก็ไม่เป็นไรแต่เขามาเผื่อว่าแม่กินเป็นไหม
โอ้ยให้เขาพูดบ้าง คนเนี่ยพูดไม่หยุดเลย จริงเลย
ปวดหัว ปวดหัวแม่บอกว่าปวดหัว
ปวดหัว
ผมว่าผมว่าเป็นคนพูดคำเดียว คนนี้พูดคนนี้พูดคนนี้พูดต่อกันอยู่เนี่ยพูดหมด
กลับทางไหนเลยคะกลับไปทางนี้
ลูกนี้
ไม่ซื้อจากเขาปานแล้วหวานแม่เจ้ยแล้ว
อืม
อันนี้ใส่กำไรใช่ไหม พอเรา หนีบกำไลไว้อย่างเงี้ยใช่ไหมข้างหนึ่งแล้วก็จับอย่างนี้ข้างนี้เราก็สอดเข้าไป เราจะไม่ได้ต้องเรียกคนอื่นใช้ไง
ครับลุง
ถ้าเราใส่
กำไรลำ
เวลาเราใส่กำไล
ครับ ถึงแล้วนี่
จับตรงนี้ ก็
ครับ
สอดเข้าไป
สวยสวยสวย
ครับถามหาลุงลุงไปแล้วอย่างนั้นแหละ
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเพราะมันฉุกเฉินมันแบบว่ากระทันหัน
ไม่ใช่รีบมา เดี๋ยวเดี๋ยวคุยอีก อ่ะ พี่
ลุงช่างก็โทรมานะคะ
ไปไหนเข้ากรุงเทพแล้วเหรอ
ช่างก็โทร มาเป็นห่วงนะคะ
โอ้ยมาตอนเที่ยงได้ไงเพราะว่าน้องเขากลัวจะ กลับดึกดึกดื่นดื่นเราก็เลยรีบออกกัน เช้านี้ ไม่เป็นไรหรอกลูกเอ้ยเจอหน้าคราวหน้าก็เจอกันก็ได้ลูก
อย่าอาชี
ใกล้
แม่เพิ่นมาแล้ว
เจริญศิลป์เอาเราศิลป์มาฝากแม่ด้วยนะ เราเจริญศิลป์เราศิลป์มาฝากแม่ ค่ะเพิ่งมาถึงค่ะ
เก็บนะคะมาฝากคุณแม่ราตรี
ทานแล้วค่ะเพิ่งทานกันมา ยายสมอนพาไปเลี้ยง โอเคค่ะ
โอเคลุง
กันเท่ากัน
โอ้เท่ากันเลยนี่
อันลูกปุ๊หลานปุ๊
คะ
ที่ใส่กำไร เห็นไหมป้าจะสอนป้าจะสอนให้วิธีทำ
แล้วเพื่อนยายล่ะ
เพื่อนยายไม่มี
กำไรใช่ไหมมันมี
จะเป็นพี่เขา
จะสอนเข้า
พี่เขาหมดว่าแต่จะเกิดนานเนาะ
ใช่เกิดเกิดเร็ว
เกิดแล้วโอเคแล้วหรือว่ามีเวลาอยู่อีกสองปีทำให้ดีที่สุดนะ
เพื่อนยายนี่ไง
โอ้ไม่เป็นแล้ว เป็นเพื่อนกับเรา
เอาไปสายหลัง
แก่แล้วจะมาเป็นเพื่อนกับเราไม่ได้หรอก
เพราะว่าป้า
กำลังมีแห้งไป
ป้าก็ต้องทำเอง หนีบไว้ อ้าวสวัสดีจ้า
ย่า
ย่าบอก
สอนสอน
ได้ค่ะเดี๋ยวปุ๊บอก
อ่ะป้าท้ายบ้านมาม้วนแต่ไปถ่ายคลิปอยู่นั่นแหละ
อันนี้คือ
อันนี้
เดี๋ยวหนูบอก
ใส่กำไรใช่ไหม
กำไร
เราก็เราหนีบเนี่ยเราตรงนี้เราหนีบไว้
กำไร
ใช่ไหมถ้าเราใส่คนเดียวใช่ไหม
ได้ที่ตัดขนจมูกแล้ว
มือนี้เราก็ถือไว้ แล้วที่เราจะสอดเข้าไปเนี่ย ถ้าเราทำคนเดียวมันก็จะยากใช่ไหมถ้าอันนี้มันเหมือนเรามีสอง
คันมากเลยยายยาย
เออนั่นแหละเอาไปใช้เลยยายไม่มี
ใช้แล้ว
คันจมูกมากเลยขึ้นตาเลยเนี่ยน้ำตาไหล
ทันใจดีเนาะ
ทำสิคะ
ทันใจดี
ถอนจมูกแล้ว
อะไร
พี่ถอนจมูกเดี๋ยวลุงจะมาแล้ว
อ๋ออันนี้เหรอ
เออที่ถอนขนจมูก
เอาลุงพันธุ์ที่กลับมา
เอาของไปส่ง
นี่ไงมาเมื่อกี้นะ
ไปด้วยกันเหรอคะ
ไม่
ไม่ค่ะ
คนละทางคนละทาง
แต่วนกลับมา
น่าจะลืมของ
แสงมันเป็นยังไงวะคุณพี่
มันตรงกับ
ด้วย
ระยะ
แสงใบสี
เอาใบสีไปให้เพื่อนระยะ เอาไปให้ครบคน เอาอีวะ เปิดระประตูค่ะ
อันนี้น้องนิตยา
ขอบคุณค่ะ
นะคะคุณแม่ก็จะ
อันนี้เที่ยวไว้ทานกันที่นี่นะคะ
ไหว้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยู่เมืองไทยค่ะ แต่ก็ไม่แน่
เพราะว่าตรงตรงปลาวันนี้มันที่พี่ใส่แล้วไม่ได้มันแค่ใบเดียวใบงานมันได้
ของฉันเหรอ ไม่
สีแดง เอาวันจันทร์
เอาไป เอาวะวันเกิด
มีสีด้วยเหรอ
แล้วแต่เราค่ะเราจะเอาใบสีก็ได้เอาวันเกิดก็ได้แล้วแต่เรา
เอาวันเกิดดีกว่า สีม่วงเนี่ยน้องนิดเอา
ครับ อ่าสวยจัง
ได้ด้านหน้า
ทำกันเองเหรอครับ
พี่จะขึ้นด้านบนบอก
ไม่ได้ทำค่ะบายสีทำ
ขึ้นด้านบนเอาค่ะ วันเสาร์ค่ะ ประจำวันวันเสาร์ค่ะ
ธูปนะคะ ก็คุณแม่ราตรีนะคะไหว้ องค์ปู่นะคะก่อนออกเดินทางนะคะ
อ่ะที่ไปซูมนะคะ อืม โมโห ดูอาจารย์ก่อน สาธุสาธุนะคะ
ไหว้แล้วบอกคะ ธูปอยู่ทางนี้ อืมมาแล้วก็ไหว้เพิ่นก็ได้ กาจุดธูปตะเกียง
พูดอยู่พูดอยู่เดี๋ยว เอาไว้นี่
อยู่โรงก็มีอยู่นี่ก็มีเจ้าเห็นยัง
ที่ว่าเข้าระเบียบ
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ